กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในช่อง เอ่อ Thanapat Studio นะครับ วันนี้ผมก็ จะมาบอกอะไรนะ คือ คือว่า เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า เออ ทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปนะคะ ในช่อง Thanapat Studio นะคะ เดี๋ยวผมจะบอกนะคะว่า คือผมจะสอบแล้วนะฮะท่านผู้ชมผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เนาะ ผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ลงคลิปอ่ะเออ ท่านผู้ชมก็ รู้นะว่าผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะว่าเพราะว่ามัน ติดเรียนติดสอบอะไรวันนี้จะสอบแล้วนะเออสอบแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้สอบอ่ะเออวันนี้แหละเออ วันนี้ก็สอบมันติดเรียนติดสอบฮะไม่มีเวลามา live stream อ่ะเออ คือตอนนี้มันเป็นเวลากี่โมงแล้วนะคะดูเอาแล้วกันนะฮะ กี่โมงแล้วก็ไม่รู้คือ คือไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วเออ คือ ไม่รู้กี่โมงนะผมก็ทำคลิปรีวิวบ้านไปนะฮะ เนาะ คือ ผมนะฮะคือจะใกล้ห้าสิบแล้วไง ว่าจะจะทำคลิปห้าสิบซับอยู่ฉลองห้าสิบซับอะไรประมาณเนี้ยแต่ ไม่รู้จะได้ทำตอนไหนนะเพราะว่ามันติดเรียนออนไลน์ติดสอบ ติดสอบอะท่านผู้ชมเข้าใจไหมเออ ตรงนี้ก็เป็นที่นอนผมนะฮะ หมอนข้างนะฮะโอ้โห จะให้ผมรีวิวบ้าน อี พี สองวะล่ะ เออ อ๋อโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรฮะอยู่ในช่วงแบบ ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ช่วงแบบไม่อยากทำคลิปนะคือแบบมัน โควิดเนี่ยช่วงเนี้ยบ้านผมก็ติดนะนะติดเยอะนะเออแต่ติดไม่เยอะนะคะบ้านผมอยู่ อยู่ สกลนครนะคะอยู่ภาคอีสานนะครับเนาะ โอเคก็ก็ไม่ค่อยมี คนติดสักเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมเนาะอืม ก็ คลิปนี้นะคะก็แค่มาพูดนะคะว่าทำไมผมไม่ได้ลงคลิปเฉยๆนะฮะ เออเดี๋ยวผม พาไปดูอะไรแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยว ตัดคลิปนะคะไปที่ตอนนั้น โอเคนะคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโต๊ะคอมผมแล้วนะคะต้าโต๊ะที่ ผมทำงานอยู่ก็ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วนะคะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนิดนึง คือคอมผมนะคะมันจะเปลี่ยนแปลง นิดนึงผมเปลี่ยนเมาส์ใหม่นะเนี่ยเมาส์มันพัง แผ่นรองเมาส์ใหม่นะคะแล้วก็คีย์บอร์ดใหม่ เป็นคีย์บอร์ด Mechanical นะคะของ Maccore เอ็ม เค แปดห้าสอง นะคะ เสียงก็ถือว่าดังพอใช้ได้เลย ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปผม ก็รู้เนาะว่า คีย์บอร์ดมันเสียงดังนะครับเสียงดังมากๆเลยนะฮะเนาะ เนี่ย คือมันได้ยินแหละในคลิปอะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นไมค์ผมนะฮะ ไมค์ไมค์ไมค์สวัสดี สวัสดีไมค์ <laughs> ของผมก็ ก็ ก็ไม่ค่อย <coughs> จอมันใหญ่นะคะ แต่มันไม่ใช่จอ สี่เค เนาะ เออเนาะ มันไม่ได้ใช่จอ สี่เค พัดลมก็ไม่มีแอร์นะคะ บ้านผม บ้านผมไม่มีแอร์นะฮะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืม Subscribe ด้วยเนาะ อืม คลิปบทว่า ไม่ค่อยได้ลง บ๊ายบาย